สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมอยากได้ขนมไทยนะคะแอดมินลงให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วนะคะ พูดจริงนะเผื่อใครอยากได้นะคะหน้าบ้านนะคะอาจจะไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่าแอดมินก็จะกลับบ้านนะคะ เราจะได้ลงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะลืม โอ้ยเนาะแอดมินก็ได้ เก้าห้าสามเจ็ดนะจ๊ะพี่ๆแม่ๆจ๋าเจ็ดสองนะคะ ตัวเข้านะคะก็จะมีสองเจ็ดเนาะ มีสองเจ็ดใครรูดเก้าพนันเน้นเก้า มาอยู่เก้าห้านะคะเงินหลายเนาะสามเจ็ดไม่มีนะคะ สำหรับสูตรคำนวณนะคะของแอดมินนะเดี๋ยวไปดูกันนะคะเดี๋ยวมาสรุปเนาะสำหรับสูตรคำนวณเยอะแยะมากมายแต่ไม่มานะคะก็มาอยู่เนี่ยห้าเก้านะคะ ห้าเก้าตัวหน้าเนี่ยห้าเก้านะทางทางฝั่งเพื่อนบ้านของเราหรือบ้านของแอดมินนะเขาจะเอาเก้าห้านะ เก้าห้ากับเจ็ดสองนะคะ ถ้าเป็นในบ้านที่บ้านแอดมินนะคะหรือฝั่งฝั่งบ้านเพื่อนบ้านของเราเนาะประเทศลาวนะคะเขาก็จะเอาเป็นตัวหน้านี้เป็นล่างนะคะตัวหลังนี้เป็นบนนะคะ แต่สำหรับ ในบ้านที่นี่นะคะที่กทมนะเขาก็จะจับ ล่างก็คือสามเจ็ดเนาะบนก็คือเจ็ดสองเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะเม็ดเดียวนะคะสายวิ่งก็จะมีหนึ่ง มีเก้า มีศูนย์ มีสี่ มีสาม แล้วก็มีสอง เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้รูดไปที่ ศูนย์นะคะรูดศูนย์กับสองนะเด่นศูนย์ สองแล้วก็จะเป็น เก้า แต่จะรูดไปที่ศูนย์นะคะก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งมี ศูนย์ สองมี นะคะ ศูนย์ สามมี ศูนย์ สามแอดลืมเอาศูนย์ สาม ศูนย์ สี่มีศูนย์ ห้าไม่มี ศูนย์ หกไม่มีมีศูนย์ เจ็ด มีศูนย์ แปด มีศูนย์ เก้า อ่าเดี๋ยวหกศูนย์เอาไปเผื่อนะคะกันไว้ ตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับเม็ดเดียวเนาะ สำหรับเม็ดเดียวก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม อีกคู่หนึ่งนะจ๊ะอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ศูนย์ สอง จดไว้แค่ไว้นะจ๊ะสำหรับเม็ดเดียวนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูตัวสูตรคำนวณกันนะคะพี่ๆจ๋า รอก่อนนะ เผื่อใครอยากได้ขนมไทยนะคะแอดลงให้ในบ้านแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบนะคะเน้นย้ำอีกแล้วนะคะนี่เข้าบ้านได้นะจ๊ะเป็นบ้านฟรีไม่มีสมัครใดๆทั้งสิ้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปรับสูตรคำนวณกันนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับสูตรคำนวณนะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี แปดเอา ใช้ปากกาสีเขียว แปด ศูนย์ สี่ เก้า สอง สาม แอดมินให้เด่นนะคะเด่นศูนย์กับเด่นสี่นะคะเด่นศูนย์และเด่นสี่ ตามได้สี่ศูนย์ สำหรับเด่นศูนย์นะคะก็จะมี ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สำหรับเด่นสี่ก็จะมี สี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สำหรับชุดการนะคะก็จะมี สาม เก้า เก้า สาม สอง เก้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ก็จะมี แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ อันนี้ตัวแถมนะก็จะมีสองเจ็ดเผื่อใครไม่ชอบตัวแถมก็ไม่เป็นไรนะคะนี่เป็นตัวเดิมนะสองมีสองเจ็ด ตัวแถมมีสองเจ็ด สองเจ็ดสองแปด ตัวแถมสองเจ็ดสองแปด สี่แปดแอดเอาแล้วเนาะสี่สาม เอาแล้วสี่หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเอาแล้ว เคหนึ่งเจ็ดแถม ใครไม่ชอบตัวแถมนะให้เอาตัวตรงเลยนะคะ กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลเด่นนะคะสองสอง แปดแปด สี่สี่ เก้าเก้า เห็นไหมคะ ตัวเลขนะคะที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น ตัวนี้เลยสี่ศูนย์ศูนย์สี่เลยนะคะ สี่เก้าเก้าสี่ สี่สามสามสี่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดขออนุญาตกลับหัวนิดนึงนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกลับนะคะพี่ๆจ๋าหกศูนย์ สี่หกคำนวณไม่เจอเลขหกอยู่นะคะ สามหก สองหก หนึ่งหกนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า